เขาบอกว่าเงินเฟ้อติดลบ มันไม่ใช่ว่าลบเพราะว่าน้ำมันลงอย่างเดียวแต่มันลบเพราะว่า คนจีนเขาว่าซินจังบ่อรัก คือใจคอชักไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยเศรษฐกิจมันก็ต้องเป็นอย่างที่เห็นนี่ครับ และไอ้ส่งออกที่ว่าเราต้องการให้มันมีส่งออกสูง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  ปีละ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้วแต่ดั้งเดิมประเทศที่อิง ปัจจัยภายนอกอย่างเดียวเพื่อเติบโตเนี่ย วันหนึ่งก็ต้องทรุดต่ำลง เพราะเราไม่ได้พึ่งตัวเราเองเราพึ่งตลาดข้างนอกในวันแรกที่ผมเข้ารับตำแหน่งนั้นผมไปเข้าพบท่านนายก ขอทราบนโยบาย ท่านก็ได้ยืนยันว่า ให้เร่งทำใน2ภารกิจ ภารกิจแรกคือภารกิจเร่งด่วน คือการเข้าไป กอบกู้ช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยช่วยเหลือเกษตรกร ช่วยเหลือ SME ไปให้ผลักดันมาตรการต่างๆที่ยังคงค้างในสิ่งเหล่านี้ ให้รีบออกมา มาตรการอันนี้เนี่ย ถามว่าคืออะไร ผมคงไม่อยากตอบในรายละเอียดเพราะมันยังไม่ได้เข้าครม.แต่ผมจะเรียนว่ามันประกอบด้วย2ส่วน ส่วนที่หนึ่งคือใช้กลไกที่จะสามารถทำให้เงินทุนเนี่ยลงไปถึงชาวบ้านได้เร็วที่สุด ไม่ต้องไปผ่านกลไกอื่น นะครับกลไกเหล่านี้ จะช่วยทำให้เกิดการหมุนเวียนเนี่ยใน ระยะเวลาที่ไม่ยืนยาวไม่ยาวนานนัก อีกส่วนหนึ่งจะเป็นส่วนที่เราอยากจะเริ่มต้นเพื่อที่จะเริ่มสร้าง ท้องถิ่นเนี่ยให้มีความเข้มแข็งในตัวของมันเอง พระเจ้าอยู่หัวนั้นเคยมีพระประสงค์ที่จะทำให้ เศรษฐกิจขั้นพื้นฐาน ในระดับชาวบ้านเหล่านี้เนี่ยมีความเข้มแข็ง เราจะเริ่มทำสิ่งเหล่านี้ อย่างจริงจัง นะครับ แล้วก็ ตัว G หรือตัว spending รัฐบาลเนี่ย ก็ได้กำชับท่านรัฐมนตรีคลังแล้วว่าตัวนี้เนี่ย ให้ท่าน เร่ง หาทางจูงใจ ให้เกิดการใช้งบประมาณโดยเฉพาะยิ่งโครงการเล็กๆที่มูลค่าไม่มากนัก ให้หมุนให้ออกไปเร็วที่สุดในเวลา2 หรือ 3 เดือนนี้ ผมเชื่อว่าตัวนี้เนี่ยเมื่อออกไปแล้วมันจะช่วยบรรเทา ถัดไปอีกสัก2 สัปดาห์ เรื่องของ SME จะเริ่มออกมา ช็อตที่หนึ่งจะเป็นช็อตที่ว่าด้วยการ บรรเทาความเดือดร้อนของเขา ช่วยเหลือ SME ของเขา นะครับให้เขาสามารถก้าวต่อไปได้ก่อนที่เราจะไปสู่โครงการซึ่งใช้เวลามากกว่านั้นในการพัฒนาเขา อันนี้ตั้งใจไว้ว่า อีกสัก2 สัปดาห์ หลังจากที่ช็อตแรกนั้นออกมาแล้ว ผมได้มอบหมายให้ท่านอัชกา ธนาคารอีกหลายธนาคารร่วมในสิ่งเหล่านี้อยู่ ผมจะพยายามให้เขาออกมาให้ เร็วที่สุด เพราะว่าคนที่ลำบากนั้น เวลาที่ต้องรอนานเนี่ย มัน น่าเห็นใจนะครับ นี่คือสิ่งเร่งด่วนที่ท่านนายกขอให้ทำ แต่ในสิ่งอีกสิ่งหนึ่งนั้นคือการวางรากฐานให้กับประเทศเพื่ออนาคตเนี่ย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆทีเดียว และผมอยากจะให้อันเนี้ย เป็นระดับสำคัญที่ เราต้องใช้เวลาเท่าที่มีอยู่นี่แหละครับทำมันให้ได้ ผมจะไม่รอให้มีอะไรมาจากสบช.ผมจะทำไปเลยโดยที่ร่วมกับสบช.โดยที่อาจารย์สุวิทย์ท่านอาจารย์ ท่านดร.นาวินซึ่งเป็นทส.ผมเนี่ยท่านอยู่ในสบช.อยู่แล้ว ให้สื่อกับสบช.ว่าอะไรที่มาก่อนได้มา อะไรที่ต้องออกกฎหมายผ่านไปสนช.เลยไม่ต้องทำจบครบกระบวนการแล้วก็มาเข้ามาตั้งต้นมาทำ อันนั้นช้าเกินไป ผมเชื่อว่าตัวนำแห่งการปฏิรูปเนี่ยคือรัฐบาล และคนผลักดันเนี่ยไม่ใช่ใครแล้วคือรัฐมนตรี รัฐมนตรีไม่ใช่มีหน้าที่มีนั่งรอคำสั่งเซ็นคำสั่งจากการที่ข้าราชการส่งขึ้นมาแต่รัฐมนตรีต้องคิดออกมาว่าคุณจะปฏิรูปอะไรใน หน่วยงานที่ท่านกำกับอยู่ นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆกระทรวงในกำกับ เช่นกระทรวงการคลัง นโยบายหลักที่เราคุยกันเลยก็คือว่า เป็นสิ่งที่ท่านบุญทักษ์ได้กล่าวมา คือการขจัดอุปสรรคที่ไม่จำเป็น เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพให้กับการทำงานของภาคเอกชน ตัวนี้เป็นข้อหนึ่งเลยที่อยู่ใน ประเด็นเสาหลักของ Economic Forum ที่เขา เป็นตัววัดเลยว่าประเทศนี้น่าสนใจในการลงทุนหรือไม่ เราก็รู้ว่าหลายอย่างในเมืองไทยนั้นมันมีหลายจุด ที่มันสร้างอุปสรรค ตรงนี้จะพยายามเคลียร์ออกไป เราเห็นร่วมกันว่าเอกชนจะต้องเป็นตัวนำในการทำธุรกิจในการบุกสู่โลก อะไรเป็นอุปสรรคอะไรที่ทางกระทรวงจะช่วยได้ เราจะรีบเข้าไปช่วยผลักดันออกมานะครับ อันนี้เป็นการร่วมมือระหว่างกัน นี่คือสิ่งที่เราคุยกันเอาไว้ กระทรวงอย่างเช่นกระทรวงอุตสาหกรรม เรื่องของการ ยกระดับความสามารถของผู้ประกอบการนี่เป็นเรื่องใหญ่ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่ผมมอบหมายท่านอัจฉกาไปก็คือว่าการยกระดับความสามารถของ SME และสร้างธุรกิจใหม่ๆขึ้นมา อันนี้เป็นสิ่งที่ ต้องคุยแล้วก็ทำ เป็นชิ้นเป็นอันสักทีหนึ่งนะครับ ลักษณะอย่างนี้เนี่ยจะมีแนวทางการทำงานที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า คราวนี้ พอมาถามว่าไอ้ภารกิจในการสร้างอนาคตของประเทศเนี่ยจะทำอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งเลยที่ผมตั้งใจไว้นะครับ ผมก็คิดว่ามันควรจะถึงเวลาสักทีหนึ่งแล้ว เราก็รู้ว่า โลกเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนไป เศรษฐกิจโลกมันซบเซา ในขณะนี้มีประเทศเดียวเท่านั้นเองที่ว่ามีความเข้มแข็งพอสมควรแต่ก็ไม่ใช่ว่า เข้มแข็งมาก นั่นก็คือสหรัฐอเมริกา ที่เหลือเนี่ย ท่านดูภาพก็แล้วกัน นะครับ EU เนี่ยมันต้องพูดถึงแล้ว นะครับ จีนก็เริ่มส่อปัญหาแต่ผมว่าเชื่อว่าจีนเนี่ยเนื่องจากประเทศเขาเป็นประเทศที่เข้มแข็ง ทุนสำรองเยอะ สักพักหนึ่งเขาก็จะสามารถเซตเทิลได้ แต่การที่จะมาเติบโตปีหนึ่ง 8-9% เนี่ยผมว่าไม่ใช่แล้ว นะครับ ฉะนั้นใน 4-5 ปีข้างหน้าเนี่ยท่านจะไม่ได้เห็นหรอกว่าเศรษฐกิจโลกจะโตหวือหวา หรือประเทศหนึ่งประเทศใดเนี่ยจะมี GDP โตถึงประมาณ 5-6% มันหายากมาก ประเทศที่เชื่อว่าประสบความสำเร็จ คือประเทศที่สามารถ ที่จะ สร้างความเติบโตให้พอดีพอดีกับ ความจำเป็นภายในประเทศของเขา อย่างจีนเนี่ยอย่างน้อยที่สุด 5 หรือ 6% เขาต้องพยายามเมนเทนให้ได้ไม่อย่างนั้นคนของเขาตกงาน ฉะนั้น สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในบริบทใหม่ของโลกในเรื่องของความเติบโต แต่ประเทศส่วนใหญ่เมื่อมันเจอผสมปัญหาอย่างนี้เนี่ยเขาจะเริ่มกลับมามองสู่ภายใน การเติบโตของเราในอดีตนั้นเติบโตจาก export led หรือนำโดยการส่งออก มาตรการทางภาษีมาตรการทาง BOI มาตรการรัฐบาลการสร้างเครือข่าย infrastructure ทั้งหมด ทุ่มไปให้กับการผลิตเพื่อการส่งออก เป็นสำคัญ อันนี้เป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้น ฉะนั้น ทุกๆเม็ดเงินของงบประมาณไปอยู่ที่นั่น ในด้านหนึ่งมันดี เพราะว่า export ไปตลาดโลกมันดีมันโตเร็วมากเลยท่านเคยเห็นใช่ไหมครับเราเคยโตเป็น 10% 10% 12% แต่เวลาที่มันตก ผลสะท้อนมันกลับมาตรงไหน กลับมาตรงที่ว่าในขณะที่กำลัง move ไปสู่เรื่องของเศรษฐกิจโลกเนี่ย ภายในของเรา ไม่แข็งแรง ในประเทศไทยเนี่ยมีจังหวัดไหนบ้างที่เข้มแข็งเท่ากับกรุงเทพ เชียงใหม่หรือ ภูเก็ตหรือไม่มีสักกี่จังหวัดที่เหลือไปดูสิ ฉะนั้น เศรษฐกิจท้องถิ่นจริงๆของเราเนี่ย เล็ก อ่อนแอ จริงๆไม่ควรเป็นอย่างนั้นเลย ฉะนั้นมันถึงเวลาที่ว่าการเติบโตที่แท้จริงของธุรกิจของเศรษฐกิจไทยเนี่ย มันต้องเป็นการเติบโตที่มีความสมดุล บทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างเศรษฐกิจท้องถิ่นให้มันเติบโตจากภายในให้ได้เนี่ยก็คือผู้ว่าราชการจังหวัด จริงๆแล้วผู้ว่าเนี่ยเป็นหัวหอกจริงๆเลย ที่ต้องร่วมกับหอการค้าสภาอุตสาหกรรมจังหวัด ท่องเที่ยวจังหวัด คิดวางแผนในสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่มานั่งรอให้สภาพัฒน์คิดแทนท่าน สภาพัฒน์มีกำลังคนอยู่เท่าไหร่ ฉะนั้นอันนี้ผมได้หารือกับท่านอนุพงศ์แล้วว่า วันหลังจะเรียนไปปรึกษาท่าน ว่าจะทำยังไงให้ผู้ว่าเนี่ย มาเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสิ่งเหล่านี้ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ ผมอยากให้มันเกิดขึ้นมา ฉะนั้นนโยบายการคลังก็ดี BOI ก็ดี อนาคตถ้าจะเห็นว่า จะพยายาม สนับสนุนส่งเสริมให้มีการลงทุน ในท้องถิ่น ใครลงทุนในท้องถิ่นมันก็ต้องควรจะมีสิ่งจูงใจ เพื่อให้มันเกิดการจ้างงานเกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นมา การสร้างโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมบริเวณนั้นต้องทำกันขึ้นมา มันจึงได้เป็นการทำอย่างมีเป้าหมายจริงๆว่าเอาล่ะทุกแห่งมองไปแล้วว่าแกนกลางของการพัฒนาเนี่ยมันคือระดับภูมิภาคและท้องถิ่น สิ่งนี้คือก้อนที่หนึ่งที่ อยากจะผลักดัน และมันจะออกมาในนโยบายของ7กระทรวงที่ผมกำกับอยู่ สิ่งที่สองที่ตั้งใจจะผลักดัน เราทราบว่า ความสามารถของประเทศเนี่ยมันเสื่อมถอยลงมา ฉะนั้น ลองคิดง่ายๆ สินค้าที่เราผลิตได้ มูลค่าก็ต่ำ หาตลาดก็ยาก ผมเดินทางไปเที่ยว บ่อยมากช่วงที่ไม่ได้เข้ามาอยู่การเมืองผมเที่ยวเยอะ ผมไปเห็นอย่างฮ่องกงจีน มีน้ำปั่นทุเรียนมีทอฟฟี่ทุเรียนมีเต็มไปหมดเลยแพคเกจิ้งอย่างดีด้วย มีหลายส่วนมาจากเมืองไทย แต่ละส่วนนั้นไม่ใช่คนไทย เวลาเรากินทานทุเรียนที่นี่ราคาเท่านี้ ไปที่โน่นอีกอย่างหนึ่ง ข้าว เขาไปทำจนกระทั่งมูลค่าเพิ่มสูงมากไม่ใช่แค่เป็นแค่ข้าวแค่หุง snack ทุกอย่างเขาทำมาหมด ถามว่าทำไมเรา ไม่เน้นอย่างนั้น ทำไมการลงทุนของเราไม่เน้นไปที่ตรงนี้ ทำไม กิจกรรมทางเศรษฐกิจในระดับหมู่บ้านตำบลจังหวัดถึงไม่สามารถโฟกัสในสิ่งเหล่านี้สร้างแบรนด์จังหวัดขึ้นมาเลย ทำไมไม่ทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา อันนี้ เรื่องเหล่านี้เนี่ย ในการเสริมสร้างท้องถิ่นเนี่ยผมได้มอบหมายให้ทางท่านสุวิทย์ ไปโฟกัสในฐานะรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ ไปประสานงานหารือกับทาง กระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้องขอความร่วมมือจากเขามาทำตรงนี้ แต่ในขณะเดียวกันสินค้าขณะที่ มาตรฐาน ที่ต้องแข่งขัน ไปในตลาดโลก ตรงนี้ตั้งใจที่จะพยายามให้มันเกิดความสามารถของมันเกิดขึ้นมาให้ได้ เพิ่ม value added มันมาให้ได้ และก็สามารถที่จะแข่งกับชาวบ้านเขาได้อย่างเต็มภาคภูมิ อันนี้คือที่มาของสิ่งที่ท่านนายกได้พยายามผลักดันคือเรื่องของคลัสเตอร์ ประเทศนี้ไม่ใช่ว่าถ้าจะเอาสินค้าจะเอาทุกตัวไปแข่งกับโลกมันไม่ใช่ มันจะต้องมีแชมเปี้ยนบางตัวที่เราต้องเป็นหลักของประเทศเลยว่าจากนี้ไปเนี่ยกี่ปีเนี่ย อุตสาหกรรมเราเนี่ยจะเป็น ธงชัยของเราเลย แล้วถ้ามันเป็นธงชัยเราก็ต้องผ่านการศึกษามาแล้วว่าไอ้นี่สู้เขาได้ แต่ทำยังไงที่ว่าสู้ได้แล้วมันจะแข่งขันเอาชนะคนอื่นเขาได้ วิธีการก็คือว่าต้องสร้างคลัสเตอร์ขึ้นมา คลัสเตอร์ขึ้นมาเนี่ยบางคนไม่เข้าใจคิดว่าแค่ กำหนดพื้นที่ ให้ Incentive BOI ดึงคนเข้ามาลงทุน ไม่ใช่อย่างนั้น เป็นความเข้าใจที่ผิดโดยสิ้นเชิง คลัสเตอร์หนึ่งอุตสาหกรรมสมมติว่าอุตสาหกรรมแปรรูปเกษตร หรือว่าอาหาร สมมติเราตั้งโซน X ครอบคลุม 3-4 จังหวัด ที่จะเป็นคลัสเตอร์แปรรูปอาหาร สิ่งที่ต้องทำคืออะไร ทำยังไงดึงผู้ประกอบการในประเทศและต่างประเทศ ให้เข้ามาตั้งตรงนั้นก่อน ขั้นที่สอง การที่จะให้เขาเข้ามาผลิตในประเทศแล้วยกระดับมูลค่าของเขาขึ้นมาเนี่ย หมายความว่าต้องมา มีเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของวิชาการ ต้องมีเรื่องของสถาบันการศึกษา เข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อให้ โน้ตฮาว เมื่อวานนี้เราประชุมเรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษผมได้เรียนท่านอาจารย์เลยบอกว่า เรื่องสถาบันศึกษาเนี่ย แน่นอนที่สุดเราต้องใช้สถาบันศึกษาไทยเนี่ยก่อนล่วงหน้าว่ามหาวิทยาลัยหรือว่าวิทยาลัยเอกชนทั้งหลายที่อยู่แถวนั้นเนี่ยนะครับ ให้พยายามร่วมมือในการผลิตบุคลากรผลิตงานวิจัยเพื่อเชื่อมต่อกับ เอกชนแถบนั้นให้เข้ามาอยู่ในนั้นเลย แต่เราจะพยายามจูงใจให้สถาบันการศึกษาจากต่างประเทศ สำนักวิจัยต่างประเทศให้เข้ามาอยู่ในนั้น สิงคโปร์เนี่ยไม่เคยหวงก้างเลยว่าจะต้องเป็นมหาวิทยาลัยในสิงคโปร์ มหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกเลยมาตั้งอยู่ในสิงคโปร์ ตัวนี้นี่แหละคุณจะได้โน้ตฮาวดีๆความเชี่ยวชาญจริงๆที่จะมาอยู่ตรงนั้น แล้วจากตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวยกระดับให้มหาวิทยาลัยไทยเนี่ย ว่าสิ่งที่คุณทำวิจัยเนี่ย คุณต้องแข่งกับเขา ถ้าบอกว่า คลัสเตอร์รถยนต์ต้องการ engineer แค่นี้ 3-4 พันคน เมืองไทยบอกไม่ได้ มีแค่1,000 คน ที่เหลือเอาข้างนอกเข้ามา ให้สถานศึกษาข้างนอกเข้ามา สร้างบุคลากรในคลัสเตอร์ ไม่จำเป็นต้องเป็นดีกรีแต่ว่าร่วมมือกับผู้บริษัทเอกชนที่ทำรถยนต์เนี่ยผลิตบุคลากรออกมาเซิร์ฟอุตสาหกรรมเขาไม่งั้นเขาไปหมด เขาจะไปเหมือนกับที่ซัมซุง ไปอยู่เวียดนาม เพราะว่าเขาต้องการบุคลากรที่เรียกว่า advanced human resource ที่มีพื้นฐานทางด้าน engineer ทางด้านคณิตศาสตร์ แต่เรามีไม่เพียงพอ เขาไปที่เวียดนาม เราจะไม่เปิดโอกาสให้เป็นอย่างนั้นอีก ฉะนั้นเรื่องของสถาบันการศึกษาโรงการวิจัยจะต้องมีสิ่งจูงใจให้เขามาตั้งที่นี่ การสร้างโครงสร้างพื้นฐานรองรับอันนี้ท่านอาคมกระทรวงคมนาคมท่านทราบดีแล้วว่าต้องทำยังไง แต่สิ่งสำคัญก็คือว่า ไอ้การเชื่อมต่อระหว่างอุตสาหกรรม กับเศรษฐกิจท้องถิ่น หมายความว่าไม่ใช่ว่าจูงรายใหญ่เข้ามาแล้วทอดทิ้งรายเล็กหรือชาวบ้าน บริษัทที่เข้ามาแล้ว ใช้แรงงานในท้องถิ่นใช้บุคลากรในท้องถิ่นในหลายจังหวัดเหล่านั้นเนี่ย มันจะต้องมีสิ่งจูงใจให้เขาทำอย่างนั้น นักศึกษาจบแล้วมันต้องมาเข้ามาในเมืองมาหากินในเมืองไทยมาในกรุงเทพเขาสามารถฟิตเข้าไปอยู่ในคลัสเตอร์ อย่างนี้มันจะทำให้เกิดการจ้างงาน คนไม่ต้องละทิ้งบ้านเรือน เกิดความเจริญในคลัสเตอร์หรือในกลุ่มจังหวัดอะไรจังหวัดที่เกี่ยวข้องกับโซนนี้ขึ้นมา ฉะนั้นถ้ามันมีความครบเครื่องในสิ่งเหล่านี้ คลัสเตอร์ก็จะเริ่มเข้มแข็ง อนาคตข้างหน้าการจัดสรรงบประมาณก็จะไม่ใช่จัดสรรตามกระทรวง แต่เป็นการจัดสรรตามว่า agenda ของ เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้นะ ต้องวางอย่างนี้ ไม่ใช่ไปกระจุกตัวอยู่ที่ศูนย์กลางกระทรวงคุมหมดเลยอย่างนั้นไม่ใช่ นั่นจะนำไปสู่การ ปฏิรูปเชิงงบประมาณในภายหลัง ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งเช่น คลัสเตอร์เมื่อวานนี้เราคุยกันแล้วว่าจะมีคลัสเตอร์ประมาณ6หรือ7คลัสเตอร์ เกษตรแปรรูปนี่แน่นอนเรื่องอาหาร เรื่องของ ยานยนต์ชิ้นส่วนนี่แน่นอน เรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ นี่แน่นอน เรื่องของ petrochemical แต่ต้องเป็น petrochemical ซึ่งเป็น environment friendly หรือว่า เป็นสิ่งที่สะอาดไม่สร้าง pollution อันนั้นเป็นอีกคลัสเตอร์นึงขึ้นมา คลัสเตอร์ IT แล้วก็สิ่งที่เกี่ยวข้องกับดิจิทัล บางอุตสาหกรรมเนี่ยเช่นเรื่องของการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องฟิล์มเนี่ย มันโตเอาโตเอาโตเอาแต่อุปสรรคมันเต็มไปหมดเลย ฉะนั้นจะทำยังไงที่ให้มีสิ่งเหล่านี้ การที่จะให้โรงถ่ายจากเมืองนอกเข้ามาอยู่ในเมืองไทย มีอะไรที่จูงใจเขา กลุ่มธุรกิจ IT ต้องการคนซึ่ง very advanced เป็น expert ระดับโลก สิ่งจูงใจมันไม่ใช่แค่ไอ้มาตรการภาษีธุรกิจ การอยู่ที่นี่ การอำนวยความสะดวกเรื่องภาษีสำหรับส่วนตัวของเขา จะต้องมีเพียงพอที่จะดึงเขาเข้ามาได้ ไม่งั้นมันก็ไปสิงคโปร์ไปเวียดนามหมด ผมจะบอกให้ท่านทราบนะครับ เวียดนามนี่นะ มันกล้าทุ่มหมดหน้าตักนะ ไม่งั้นซัมซุงนี่ไม่ไป ผมให้โจทย์ท่านอาจารย์เลยครับ BOI บอกว่า ใน sector ของอิเล็กทรอนิกส์กับ appliance เนี่ย คุณไม่ต้องคิดอะไรมากเลย อะไรที่จะคุณสามารถแย่งชิงซัมซุงและ LG อะไรเหล่านี้ให้มาอยู่เมืองไทยได้เนี่ย คุณคิดออกมาเลย ไม่งั้นเขาทุ่มหมดหน้าตักเขาเอาไป ดังนั้นอันนี้คือ concept ของการมีคลัสเตอร์อุตสาหกรรม เพื่อสร้างความสามารถแข่งขันของ อุตสาหกรรมที่เป็นหลัก นะครับ และภายใต้คลัสเตอร์เหล่านี้เนี่ย มันอาจจะมีสินค้าบางประเภทที่เราคิดว่าจำเป็นอย่างยิ่ง เราสามารถสร้างเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษจำเพาะสินค้าได้ เช่น ในคลัสเตอร์ของอาหารแปรรูปเป็นต้น หรือว่าเกษตรแปรรูป เรามองว่ายางเนี่ยมันมีศักยภาพสูงมาก แต่มันมีความผันผวนเรื่องราคาสูง concept ของการสร้างเขตพิเศษสำหรับเรื่องยางเป็น Rubber City เนี่ย สามารถทำได้ ก็วงออกมาว่าตรงเนี้ยจะเป็นเรื่องของ Rubber City สินค้าบางประเภทเช่นฮาลาลสำหรับ เป็นอาหารพิเศษนะครับสำหรับศาสนา เราก็สามารถ mark ได้ว่าเราต้องการสร้างตรงนี้ยังไงเพื่อไปแข่งกับมาเลเซียแข่งอินโดนีเซียเขา เพราะฉะนั้น concept นี้เนี่ยจะเสร็จสมบูรณ์เนี่ย ใน detail เนี่ยพอสมควรในภายใน1เดือนข้างหน้า เพื่อนำไป present ให้ท่านนายกรัฐมนตรีฟัง เพื่อว่าถ้าท่านเห็นชอบก็ทำในรายละเอียด และก็สามารถที่จะนำสิ่งเหล่านี้ไปขายให้กับต่างประเทศว่าเราพร้อมแล้วที่จะ เชิญเขาเข้ามาลงทุนในประเทศเรา มีของที่จะไปขาย ไม่ใช่โรดโชว์ตอนนี้กระเป๋ากลวง ไปแล้วก็ไม่มีประโยชน์ เราจะเตรียมให้พร้อมแล้วไป แต่ในระหว่างนี้เนี่ยผมเชื่อเลยว่าพรุ่งนี้ข่าวมันก็ออกแล้วเรื่องคลัสเตอร์ เขาก็ต้องเตรียมแล้ว เพราะในบรรดา6หรือ7คลัสเตอร์เหล่านี้เนี่ยผมบอกว่าข้อแรกเลยเนี่ย ให้เริ่มจากของเดิมก่อน ขยายเขตมาบตาพุด ลาดกระบัง เป็น super cluster ขึ้นมา ขยายโซนจังหวัด แต่ว่าต้องมีเงื่อนไขคือว่าต้องไม่ก่อให้เกิด pollution เป็นอุตสาหกรรมแห่งอนาคต อันนี้สร้างขึ้นมาแล้ว พัฒนา port เรื่องของท่าเรือให้มันใหญ่ขึ้น มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากขึ้น เพื่ออะไร เพราะมันเร็ว มันจะตรึงให้ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ไปไหน ผมพบกับประธานโตโยต้าเมื่อวานนี้ เขาบอกว่าเมืองไทยเนี่ยเชื่อเขาเถอะดีที่สุด เขาดูแลโตโยต้า 40 ประเทศ ถึงแม้จะมีนโยบายว่า1บวก X แต่เมืองไทยนั้นเขาถือว่าสำคัญที่สุด ฉะนั้นถ้าเราสามารถ moderate หรือว่า modernize มันในสิ่งที่มีอยู่ทำให้มันดีขึ้น ขจัดอุปสรรคให้เขา ผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยไม่มีญี่ปุ่นคนไหนหรอกที่อยากจะยกขบวนไปประเทศอื่น เมืองไทยมันไม่ใช่ว่าหาใครมาแทนได้ง่ายๆ แล้วสิ่งที่เขาลงมาแล้วเนี่ยมันเยอะมาก สิ่งเหล่านี้ท่านราชการรับผิดชอบเป็นแม่งานไปแล้วนะครับ ฉะนั้นนี่คือข้อที่2ของการวางไอ้อนาคตตรงนี้ไว้ ในเรื่องของการพัฒนานักรบทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ เรามีนักรบทหารเยอะแล้ว เขาเข้มแข็ง แต่เมืองไทยเราไม่มีนักรบเศรษฐกิจใหม่ เรามีบริษัทเข้มแข็งอยู่เยอะ แต่ประเทศที่เจริญได้เนี่ยมันต้องเป็นป่าที่สมบูรณ์ คือต้นไม้ที่เข้มแข็งอยู่แล้ว โตอยู่แล้ว ต้องหาทางทำให้เขาสามารถยกระดับเทคโนโลยีการผลิตของเขาให้แข็งแรงขึ้น เราต้องการสร้างสตาร์ทอัพใหม่ๆให้เกิดขึ้น โดยเฉพาะสตาร์ทอัพที่มีพื้นฐานจากสิ่งที่เรามีอยู่ในประเทศของเรา แต่สิ่งสำคัญก็คือว่ารัฐบาลของท่านนายกฝากมาเลยบอกว่า ทุกโครงการขนาดใหญ่ อยากให้เป็นลักษณะของ PPP คือร่วมกับเอกชน มีการประมูลที่ถูกต้องชอบธรรมโปร่งใส เอากำลังเอกชนมาหนุนกำลังของภาครัฐในการขับเคลื่อนในสิ่งเหล่านี้ แล้วถ้าหากว่ามันกำลังทำได้ ไม่ต้องว่าทำทีเดียวทุกเส้นสายจนกระทั่งเกินกำลังทุกอย่างต้องอยู่ในความพอดีพอดีไอ้สิ่งนี้เมื่อมันเกิดขึ้น การพัฒนาสองเส้นทาง urbanization มันจะเกิด